สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็มาพ่อกับ บ่าวพอเพียงกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นะครับเนาะพาพี่น้องมาอยู่กับตลาดนัด บ้านนาฝาย ตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับช่วงเช้าวันศุกร์ครับที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับก่อนสงกรานต์ครับใกล้เข้ามาแล้วเด้อพี่น้องพามาเบิ้ง เบิ้งในห้อยเพิ่นอันเดินตลาดอยู่เนี่ย เอามาขายเฮ้ยเอามาเลี้ยงเนี่ยห้อยเว็บ
เอามาเลี้ยงครับ
เท่าไหร่เนี่ย เปิดเท่าไหร่
ว่าสิบสาม
หมื่นสามพันแม่สาวตัวเนี่ย
ครับแม่สาว
เออ เอาบอกเบื่อดู
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดสามสองศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่
โอ้คนเลี้ยงก็หล่องัวก็งาม คนเลี้ยงหล่องัวงามด้วยเนี่ยเอาเอาเบิ่งได้ครับนี่
อย่าอย่าพูดถึงกู จังภาพไปถอยจากว่า
หมื่นสี่หมื่นเท่าไหร่ก่อนเหรอ
หมื่นสาม
หมื่นสามพันน้องห้องไว้นะครับ
ได้เป็นว้า
ก็ได้เป็นว่า
โอ้ยกระปวดเหรอ เตรียมตัวนั้นมันบ่
เออ
ให้มาแปดพันกูซื้อเอานี่ละ
มาดีป่ะพี่
มือไหนมาตัวน้อยนี่
ขายไปขายไปเลี้ยงมันนี่แหละ เลี้ยงมัน
แวน มาพี่เจ้าอ่ะ แวน มาพี่เจ้าอ่ะ มาขายของเจ้าของพี่ เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้หกพันครับ
ตัวนี้หกพัน
ตอนนี้หมื่นพันครับ
ตัวนี้หมื่นพัน เอาคือว่าหกพันตอนนั้นเป็นยังไง ตาเป็นยังไง
ขายตามมันโดนกระปั้นนั่นแหละครับ
มันมันมันตำรถเนี่ย
ตามรถชนเขามัน
อืม โอ้มันเป็นยังบ่หือบอดบ่หือบ่เป็นยังเนาะ
บ่บอดครับบ่บอด
หกพันที่ห้องไว้บ่ดิ
ครับ
อืมตัวนี้เท่าไหร่ก็
หมื่นพัน
หมื่นหนึ่งพันเออเอา เอาบอกเบอร์ให้เว็บให้จำได้บ่
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
แปดเก้าสอง
แปดเก้าสอง
ศูนย์แปดสี่เก้าครับ
ห้อยแบนบ้านขาวเอาหมื่นกับหนึ่งพันตัวเนี้ย ตาเราเป็นตำเหล็กมั้งครับนะตาเราตาเราเป็นอย่างบุญน่ะเนาะ อืม ตำเหล็ก
ตาที่เรียบร้อยแล้ว
อืม ห้องไว้หกพันเนี่ยตัวเนี้ยครับตาเราบ่ดีหมายถึงว่าแต่มันเป็นแผล ตัวนี้ห้องไว้หกพันครับตัวเนี้ย ตัวนี้ผูนี่หมื่นพัน ของพระเนตรพระเนตรสวัสดีครับ พระเนตรได้มา สองตัวเดียวหนึ่งวัวกับหนึ่งควาย อันนี้ควายตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ตัวผู้ครับ
ผู้บ่าวน้อยเท่าไหร่ตัวนี้ตัวผู้เนี่ย
ตัวผู้หกพันห้าครับ
หกพันห้าร้อยนี่เด้ตัวผู้บ่าวนี่เด้
เจ็ดพันห้า
ตัวนี้เจ็ดพันห้าร้อย
ถึกถึก
ถึกถึก
นี่นะมีสองตัวที่นี่ ไม่ไม่งูใหญ่พวกเขาจะเอามาแล้วมัน หกพันห้าราคาห้อง
เบอร์เราศูนย์
ชื่อนะ
หกห้าเจ็ดสองหนึ่งห้าห้าสามเก้าศูนย์หกห้าเจ็ดสองหนึ่งห้าห้าสามเก้าเอา ของพระเนตรครับเอาพระเนตรอ้าว
ครับครับ
ห้องไว้ตัวนี้หกพันห้าครับเอ้ยเจ็ดพันห้าเนาะตัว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 นี้เนาะตัวดำนี่ อ๋อครับเราก็ตั้งไว้อยู่ หันหน้ามันจะละกูบ้าน้อยเอ้ยหันหน้ามาเนี่ย อ๋อครับจะซื้อขายกันดีอยู่นะครับซื้อสายผูครับ เป็นซื้อแล้วมันก็มาท้ายรถทั้งที่แหละครับท้ายใส่รถกัน กำลังออกมาเปลี่ยน นี่คันหนึ่งครับสามอันนี้ตัวไหนบุ้นี่เจ้าของเบิ้นว่าตัวไหนบุ้นี่ครับ ถ่ายบรรยากาศได้เบิ้ง พอมา เท่าไหร่เนี่ยพอมา อ๋อนี่ของพอมาครับ
เพื่อนเราไปเลี้ยงกันได้
ห้องไว้หมื่นเจ็ดพันตัวเนี้ย
ก็ว่าบ้านเห็นหมาเนี่ย ก็ขายกบอะ
ขายกบ มันมีคนมาขายกบอยู่มีจะเย็น
ขายปลาไหลอะ
ห้อยแหล่ตัว
อะไรบ้างไหม
ปลาไหลประมาณที่
ขาวนี่หมื่นสี่เดี๋ยวเป็นแม่สาวสิพ่อ
สิบสี่สี่
หมื่นหมื่นหมื่นสี่พันเดี๋ยว เป็นแม่สาวเดี๋ยว
ตัวนั้นหกพัน
เป็นแม่สาวเดี๋ยว เอาบอกเบอร์แนว ศูนย์แปดสามสามแปดหนึ่งหกแปดสองสองพ่อมา
พ่อมา
ครับเอา
พ่อผมไม่ได้แจ้งเลยบอกมา
เจ้านี่ซื้อมันบ่เนี่ยซื้อแล้วมันบ่
ขาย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 
ขายซื้อเท่าไหร่
ห้องหมื่นสองขายหมื่นหนึ่ง
โอ้ซื้อซื้อห้องสองห้องหมื่นสองแต่ขายได้ขายได้หมื่นหนึ่ง
จ้า
โอ้เอานี่เป็นราคาหมื่นหนึ่งน้องงอตัวนี้เนาะ
จ้า
มันสถานะไหนแม่สาวแม่หยังเนี่ย
ทับแล้วค่ะทับแล้วแม่มัน
เจ้ คน เป็นแม่สาวเจ้
แม่มันค่ะแม่มัน
ลูกบ่แม่ลูกแรกถึงไหน
ลูกสองค่ะ
อืมเป็นลูกสอง
สองสามนะ
ทับทับแล้วเพิ่นว่าครับหมื่นหนึ่งเป็นห้องห้องหมื่นสอง
เบิดแล้วบนนี้บนนี้หน้าบนนี้
เทียบราคาเบิ้งครับนี่เพิ่นซื้อกันหมื่นหนึ่ง งัวโค้ง มันเป็นโค้งเดียวแหละครับเนี่ยมันก็เป็นงัวที่เพราะว่าทับแล้วท่าน
เขาเงินเจ็บ
งัวแม่มันท่าน
แท้แท้เบิดทั้งกระติกหัวกระไข่เบิด
ในห้อยเพิ่นขายแล้วเพิ่นได้เพิ่นได้เงินเพิ่นจะปันกันเนี่ยครับ พ่อได้จากบาทมื้อเนี่ย
ดีว่าได้หลายวันละมื้อเนี่ย
ค่าค่าน้ำมันค่าน้ำมันร้อยหนึ่ง
เอาเพิ่นจะปัน
ได้คนละสามร้อยมาเลย
นี่แหละของแท้ครับเนี่ย
สามเป็นสี่ถอนร้อยหนึ่ง
ค่ารถพร้อมดีนะ
ครับค่ารถพร้อมมันนะ
เลขไว้เท่าไหร่
คนละสามร้อย
สองร้อย
เอากำไรคนละสามร้อย
เออเอายังดียังดีเอาเอาเอานี่แหละครับนี่แหละขายจากตัวไหนได้กำไรคนละสามร้อยขายง้อยจากตัวเออเอาเอายังดี พอได้ค่าน้ำมันรถ
แล้วลุงอย่างวะโอ้ย
เอาครับนี่แหละครับวิถีชีวิตของพวกเขาในห้อยเนาะ ถือเงินร้อยเงินสิบครับพี่น้องบ่ไปถือเงินพันหลายเพิ่นเนาะเพิ่นดอกเนี่ยเงินห้อยเงินสิบเอาสู้กันไป
เอาก็ยังมือสั่นล่ะ
ครับมื้อนี้ก็ ขอจบคลิปตลาดนัดบ้านนาฝายไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวไหนไอ้ดุน มาแม่บอกประชาสัมพันธ์แม่เมื่อไหร่ก็มีหมอลำซิ่งอ่ะ
มือวันที่เก้าครับ
เออครับต่อไปจะมีประกาศประชาสัมพันธ์มีหมอลำซิ่งอยู่ตลาดนัดบ้าน
วันที่เก้า
บ้านข่าวเนาะ
การเนี่ยบ้านข่าวที่เก้าที่ฮอดดีได้อล่ะ
ตรงกับเช้า วันพุธที่เก้าที่ฮอดนี่เนาะเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหก
แมนครับ จก
สิบแปด
จกได้บายได้โอมได้
อ้าวโอเค พาพี่น้องอยากได้
แต่ว่าห้ามดูดโอมซื้อจะดูดได้
ในห้อยกับพาไปเบิ้งครับผมอ้าว
ครับทีมงานของเพื่อนนี่ครับ
ครับ
ทีมงานพ่อสูนี่ครับ
ครับผม เอาเรียนเชิญพี่น้องในห้อยไปซื้อไปหาครับมีหมอลำซิ่งหมดดิ
หัวหน้า เอาแง่
ครับเอาครับวันนี้ขอจบคลิปไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
แง่ให้เราเบิ้งหัวหน้า